สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับณวินาทีนี้นะครับคงจะไม่มีใครไม่รู้จัก Popcat นะครับเป็นตอนนี้นะครับกำลังฮิตมากๆนะครับเป็นศึกรวมพลังคลิกนะครับของคนในชาติไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ ของไทยก็อยู่อันดับที่ สามนะครับตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับอันดับที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับมันก็จะ ในมือถือก็จะเป็นการแตะนะครับ หรือว่าในคอมก็เป็นการคลิกนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นการคลิกก็ได้นะครับ อันนี้ครับนะครับ ก็ คลิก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 ไปเรื่อยๆนะครับตัวเลขก็จะเพิ่มนะครับมันก็จะนับจาก location นะครับ รวมๆกันนะครับของไทยก็อยู่ที่สามที่บอกไปนะครับวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ auto click นะครับบนมือถือนะครับไม่ต้องมานั่ง คลิกหรือแตะเองนะครับ ก็คือแบบว่าปล่อยไว้ได้เลยนะครับปล่อยมือถือไว้ได้เลยมันก็จะ คลิกให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปโหลด แอปตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนะครับโหลดเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จมันก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับให้เรากดไอ้ตรงนี้นะครับทำให้สามารถไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปเลือกเปิด เปิดบริการของมันนะครับ ในที่นี้ของผมจะอยู่ในบริการที่ติดตั้งนะครับ ก็ไปเปิด บริการของมันนะครับ มันจะชื่อว่าคลิกอัตโนมัตินะครับ ก็ ไปเปิดนะครับมันปิดอยู่ก็ไปเปิดมันนะครับนี่ครับ แล้วก็ อนุญาตครับกดอนุญาต ปึ๊บอ่ามันเปิดแล้วใช่ไหมครับเราก็กลับไปที่ แอปเหมือนเดิมนะครับนี่มันก็จะเข้ามาได้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าเริ่มต้นครับปึ๊บ อ่า พอกดคำว่าเริ่มต้นมันก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราไปเข้าที่ อ่าเบราว์เซอร์ของเรานะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับสี เขียวๆนะครับปึ๊บ แล้วก็ลากมาตรงที่เราต้องการจะคลิกนะครับอ่าผมคลิกตรงนี้นะครับก็ลากมาตรงนี้ จากนั้นก็ให้กดปุ่ม play นะครับตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะ คลิกอัตโนมัติให้เลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้แตะหน้าจออะไรเลยนะครับมันก็จะคลิกอัตโนมัติให้เลยนะครับ อ่าก็ลองเอา ไปใช้ดูนะครับวิธีนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมนะครับสวัสดีครับ